สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้นำเสนอข่าวทาง AP Honda เตรียมเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทว่ามีเหตุจำเป็นทำให้พวกเขาต้องเลื่อนการเปิดตัวออกไปเป็นกำหนดการใหม่ก็คือวันพรุ่งนี้ และในครั้งนั้นผมก็ได้วิเคราะห์และคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรถรุ่นใหม่ด้วยกัน 2 โมเดล ไม่เป็น Scoopy i ใหม่ก็น่าจะเป็น All New MSX และล่าสุดเรามีข่าวด่วนมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกัน เพราะได้รับการ confirm ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า รถที่จะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือ All New MSX 2021 ซึ่งจะเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย ก็เหมือนกันกับ MSX Generation ที่ 1 แล้วก็ MSX 125 SF ซึ่งนับได้ว่าเป็น Generation ที่ 2 ทั้ง 2 โมเดลที่ว่ามานี้ก็เปิดตัวที่ไทยเป็นครั้งแรกในโลก ที่ผมสามารถมายืนยันได้ว่ามันคือ All New MSX เนื่องจากทางเพจรถจักรยานยนต์ Honda ได้เผยภาพทีเซอร์ออกมาครับ และภาพนั้นก็แสดงให้เห็นรายละเอียดของโช้คอัพหลังเดี่ยวที่มีขนาดเล็กและรูปทรงต้องบอกเลยว่าเหมือนกันกับโช้คของ MSX โดยใช้สปริงเป็นสีเหลือง นอกจากนี้ยังเผยให้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมได้แก่ จุดยึดน็อตบริเวณเฟรมที่เอาไว้ยึดกับตัวชุดแฟริงซึ่งก็จะตกแต่งไปด้วยชุดพลาสติกที่รองน็อตเป็นสีเหลืองเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีหน้าตาของ All New MSX โฉมปี 2021 จะมีหน้าตาออกมาเป็นเช่นไร และขุมพลังเครื่องยนต์บล็อก 125 cc จะเป็นบล็อกเดิมหรือไม่ ฝากเพื่อนๆครับ ติดตามรับชมกันได้เลย ทาง YouTube Channel MotoRival ของเราฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ในขณะที่ facebook.com/motorival ก็ขอเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์และกด See First เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบเรียลไทม์ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงาน ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ